อยากได้เสียงแหลมพุ่งๆ คมชัดแบบสะกิดหูตั้งแต่เม็ดแรก ต้องรุ่นนี้ครับ mtx RTX สอง BTS แหลมจานหัวกระสุนจากอเมริกา ที่นักเล่นเครื่องเสียงบ้านเราเรียกว่า ของมันต้องมี เหมาะมากกับการจัดชุด SQL หรือ SPL ที่ต้องการโชว์พลังเสียงแบบไม่มียั้ง ไม่ว่าจะติดกับรถเก๋ง รถกระบะ SUV รถตู้ รถที่จัดเต็มเครื่องเสียงโชว์ก็ใส่ได้หมด กำลังขับ RMS คือ ร้อย วัตต์ สูงสุดคือ สี่ร้อย วัตต์ tweeter กระสุนเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด กรวยแบบไทเทเนียมให้เสียงแหลมคมชัด ทนกำลังขับสูง ความสว่างจะ ร้อยสอง dB บอกเลยว่า แตะคันเร่งนิดเดียวเสียงก็พุ่งแล้ว ตอบสนองความถี่ สอง กิโลเฮิรตซ์ถึง สองหมื่น กิโลเฮิรตซ์แนวเสียง เสียงแหลมชัดเจน คมใส ทะลุไกล ไม่กลบเสียงกลางและเบส เหมาะกับคนที่ชอบโชว์พลังเสียงกลางแจ้งและอยากให้เสียงแหลมคมกริบในรถ รุ่นนี้คือคำตอบแท็กเลย Tenderaudio